ดำเนินคดีตำรวจทั้งชุด แปดตำรวจอรัญ ผู้กำกับยันในสิบไม่สนใจกฎหมายบ้านเมือง ฝ่าฝืนกฎหมายป้องกันทรมาน
ใกล้ชิดสืบจากข่าวมากขึ้น ด้วยการสวมเสื้อสืบจากข่าว เสื้อ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท หมวก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาททั่วประเทศ
กฎหมายป้องกันทรมานออกฤทธิ์ อัยการสั่งแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แปด ตำรวจอรัญ ผู้กำกับยันนายสิบ กรณีจับลุงเปี๊ยก ไม่แจ้งให้นายอำเภอและอัยการทราบ เป็นการปกปิดชะตากรรม บังคับถอดเสื้อ เอาถุงคลุมหัว ผิดย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ส่วนผู้บังคับการผู้บัญชาการข้อหาละเลย หลักฐานยังไม่ชัด พันตำรวจเอกวิรุตบอกเป็นบทเรียนสำหรับพวกตำรวจที่ลุแก่อำนาจ ไม่สนใจกฎหมายบ้านเมือง หลับหูหลับตาทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา โดยคิดว่าสามารถจะคุ้มครองได้ เหมือนการกระทำที่ผ่านมา ตำรวจแห่งชาติก็ต้องพัฒนาความคิดและจิตสำนึกของตำรวจทุกระดับ สั่งเน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบของกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไป ใครที่คิดว่าการควบคุมตัวประชาชนแล้วทำตามกฎหมายยากแจ้งให้นายอำเภอและอัยการทราบ จะทำให้ทำงานไม่ได้ ไม่อยากจะเป็นตำรวจต่อไปก็ต้องรีบลาออก ดี เอส ไอ แจ้งข้อหา แปด ตำรวจสภ.อรัญญประเทศ ตั้งแต่ระดับผู้กำกับยันผบ.หมู่ คดีอุ้มหาย จับแพะลุงเปียก เบื้องต้น ล้วนให้การปฏิเสธทุกข้อหา ขอยื่นเอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ นายอังสุเกต วิสุทธิวัฒนศักดิ์ ผอ.กองกิจการอำนวยความยุติธรรม หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน นายวัชรินทร์พานุรัตน์ รองอธิบดีอัยการ สำนักงานการสอบสวน หัวหน้าคณะทำงานตรวจสอบหรือกำกับการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุด ดอกเตอร์น้ำแท้ มีบุญสล่างเลขานุการรองอัยการสูงสุด และคณะพนักงานอัยการ ร่วมกันสอบปากคำและแจ้งข้อหาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อรัญญประเทศจำนวน แปด ราย ประกอบด้วยพันตำรวจเอกพิเชษฐ์ศรีจันตรา ผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศ พันตำรวจโทพิชิตวัฒโน รองผู้กำกับสอบสวนสภ.อรัญญประเทศ พันตำรวจโทนิติธร พิมพ์คำ สารวัตรสอบสวนสภ.อรัญญประเทศ ร้อยตำรวจเอกพงศพักพลแสนรองสารวัตรสอบสวนสภ.อรัญญประเทศ ร้อยตำรวจเอกพัชระบุญอินราธากูล รองสารวัตรสอบสวนสภ.อรัญญประเทศ ดาบตำรวจพิเศษพวงมาลีประดับหรือดาบเสก ผบ.หมู่สอบสวนสภ.อรัญญประเทศ จ่าสิบตำรวจทวีศักดิ์ภูลสะสมทรัพย์ ผบ.หมู่ สอบสวนสภ.อรัญญประเทศ สิบตำรวจเอกชัยสิริ สุรโคสิทธิ์ ผบ.หมู่สอบสวนสภ.อรัญญประเทศกรณีนายปัญญาคงแสนคำหรือลุงเปี๊ยกถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อรัญญประเทศดำเนินคดีอาญาโดยมิชอบด้วยกฎหมายตามพรบอุ้มหายนายวัชรินทร์กล่าวว่าวันนี้ผู้ต้องหาทั้งแปดรายได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนก่อนเวลานัดหมายจากเดิมที่แบ่งการสอบปากคำออกเป็นสองรอบคือรอบเช้าและรอบบ่ายขณะนี้จึงได้เริ่มการสอบปากคำทันทีโดยจะใช้ห้องประชุมของ ดี เอส ไอ ทั้งสามห้องในการสอบปากคำและแจ้งข้อหาส่วนการให้การเบื้องต้นนั้นผู้ต้องหาล้วนให้การปฏิเสธทุกข้อหาและแจ้งขอยื่นเอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมส่วนข้อหาที่คณะพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งต่อผู้ต้องหาเป็นฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งจะต้องมีการแจ้งให้พนักงานอัยการในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและนายอำเภออรัญญประเทศรับทราบด้วยแต่เมื่อไม่มีการแจ้งจึงผิดกฎหมายส่วนความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือพรบอุ้มหายประกอบด้วยมาตรา หก การกระทำย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมโหดร้ายและมาตรา เจ็ด การอุ้มหายหรือการกระทำที่มีการปกปิดชะตากรรมวันนี้จึงเป็นขั้นตอนที่ผู้ต้องหาขอเข้ารับทราบข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาในพฤติการคดีตามที่พนักงานสอบสวนมีการแจ้งซึ่งผู้ต้องหาแต่ละรายจะมีพฤติการที่แตกต่างกันบางรายอยู่ในสถานที่เดียวกันก็อาจจะมีพฤติการเหมือนกันได้จากนั้นจึงจะขอส่งเอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาอีกทั้งเราให้สิทธิ์กับผู้ต้องหาเต็มที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหรือหากผู้ต้องหามีพยานหลักฐานอื่นๆพยานเอกสารพยานวัตถุพยานบุคคลพยานแวดล้อมก็สามารถนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมตนยืนยันว่าในการสอบสวนผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การอย่างไรก็ได้เราไปบังคับไม่ได้ทั้งนี้การจะมายื่นเอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาผู้ต้องหาจะต้องเดินทางมาด้วยตัวเองเพื่อให้เราบันทึกคำให้การของเขานำเข้าสำนวนการสอบสวนหากไม่มาคณะพนักงานสอบสวนจะปิดกล่องในการรับข้อมูลเพราะถ้าขยายเวลาไปเรื่อยๆจะเหมือนเป็นการประวิงเวลาส่วนสัญญาการประกันตัวเราไม่ได้ให้ผู้ต้องหาทำเพราะทุกคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานและไม่ได้หลบหนีไปไหนอีกทั้งการปล่อยตัวชั่วคราวเราก็พิจารณาจากตรงนี้ว่ามันไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องนำตัวไปฝากขังหรือทำประกันอย่างไร สอบปากคำเสร็จสิ้นสามารถเดินทางกลับได้นายวัชรินทร์กล่าวต่อว่าส่วนเรื่องคำให้การเดิมของผู้ต้องหาทั้งหมดเคยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้นั้นเขายังยืนยันในคำให้การเดิมแต่การที่ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษในครั้งนี้ถือเป็นการให้ปากคำครั้งแรกของผู้ต้องหาเรื่องพรบอุ้มหายส่วนถ้าผู้ต้องหาจะให้การเพิ่มเติมก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาส่วนภายหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่คณะพนักงานสอบสวนพิจารณาว่าผู้ต้องหาแต่ละรายให้การชี้แจงมานั้นรับฟังได้มากน้อยเพียงใดถ้ารับฟังไม่ได้เหตุผลหักล้างหลักฐานไม่ได้คณะพนักงานสอบสวนก็จะพิจารณามีความเห็นทางคดีสั่งฟ้องและจะส่งสำนวนการสอบสวนไปยังอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองเพราะเรื่องเกิดขึ้นในภาคตะวันออกและตนวางกรอบเวลาไว้ว่าหากผู้ต้องหาทยอยส่งเอกสารแก้ข้อกล่าวหาครบหมดแล้วก็จะเร่งสรุปสำนวนภายในเดือนมิถุนายนเมื่อถามว่าในวันเกิดเหตุพันตำรวจเอกพิเชษฐ์ศรีจันตราผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศมีพฤติการเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างเช่นรับรู้หรือรับทราบการปฏิบัติหน้าที่ของชุดสืบสวนจับกุมลุงเปี๊ยกหรือไม่นั้นนายวัชรินทร์กล่าวว่ามีภาพปรากฏชัดเจนว่าผู้กำกับการอยู่ในวันเกิดเหตุอยู่แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดส่วนในรายละเอียดว่าเขามีบทบาทหรือมีการพูดคุยอย่างไรตนต้องขอละเว้นการเปิดเผยไว้ก่อนแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีในวันนี้ล้วนอยู่ในบริเวณพื้นที่เกิดเหตุจึงทำให้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามพยานหลักฐานในกรณีที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมจึงไม่มีการแจ้งข้อหามาตรา สี่สิบสอง ตามพรบอุ้มหายต่อผู้บังคับบัญชาในระดับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วหรือผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนื่องมาจากหลักเกณฑ์ของมาตรา สี่สิบสอง ที่ผู้บังคับบัญชาจะถูกดำเนินคดีนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาทราบอยู่แล้วว่ามีการกระทำทรมานเกิดขึ้นหรือมีการอุ้มหายเกิดขึ้นแล้วไม่ระงับเหตุหรือผู้บังคับบัญชาไม่ดำเนินคดีเมื่อรู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่เราได้มีการพิจารณาร่วมกันในที่ประชุมแล้วพบว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับระดับผู้บังคับบัญชาเมื่อถามว่าในกรณีของดาบตำรวจพิเศษหรือดาบเสกที่เป็นผู้ใช้ถุงพลาสติกสีดำคลุมศีรษะลุงเปียกนั้นสรุปแล้วเป็นการหยอกล้อเล่นหรือเป็นการบังคับลุงเปียกในการสารภาพฆ่าป้าบัวผันนายวัชรินทร์กล่าวว่าเป็นรายละเอียดภายในสำนวนแต่ว่าทางผู้เสียหายอย่างลุงเปียกเองได้มีการให้ถ้อยคำไว้เรียบร้อยแล้วว่าบุคคลนั้นได้กระทำพฤติกรรมอย่างไรบ้างนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าในระหว่างที่คณะพนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำแปดผู้ต้องหาอยู่นั้น ดาบตำรวจพิเศษพวงมาลีประดับหรือดาบเสกผบ.หมู่งานสืบสวนสภ.อรัญญประเทศได้เดินออกมาเข้าห้องน้ำทางผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามว่ามีอะไรต้องการชี้แจงหรือไม่อยากจะปฏิเสธข้อกล่าวหาใดหรือไม่หรือยืนยันหรือไม่ว่าเราได้ทำตามขั้นตอนกฎหมายแล้วปรากฏว่าดาบตำรวจพิเศษไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดและพยายามเดินเกาะแขนทนายความเพื่อเข้าไปให้ปากคำต่อต่อมาพันตำรวจเอกพิเชษฐ์ศรีจันตราผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศได้เดินออกมาเข้าห้องน้ำผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามด้วยว่าจากข้อหาที่เกิดขึ้นผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศมีอะไรอยากจะชี้แจงหรืออยากพูดหรือไม่เพราะถูกแจ้งข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดปรากฏว่าเจ้าตัวได้ยิ้มรับและตอบกลับเบาๆว่าไม่มีครับและขออนุญาตครับก่อนขอตัวเดินเข้าไปห้องสอบปากคำพร้อมกับทนายความด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยท.กล่าวกับสืบจากข่าวว่าถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับพวกตำรวจที่ลุแก่อำนาจไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองหลับหูหลับตาทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาโดยคิดว่าสามารถจะคุ้มครองได้เหมือนการกระทำที่ผ่านมาตำรวจแห่งชาติก็ต้องพัฒนาความคิดและจิตสำนึกของตำรวจทุกระดับสั่งเน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบของกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปใครที่คิดว่าการควบคุมตัวประชาชนแล้วทำตามกฎหมายยากแจ้งให้นายอำเภอและอัยการทราบจะทำให้ทำงานไม่ได้ไม่อยากจะเป็นตำรวจต่อไปก็ต้องรีบลาออกสืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน user และคนดูกว่า สิบ ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และอีเมลสืบจากข่าว แอท จีเมล ดอท คอม